ร้อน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 ครับ พ่อได้เอาผ้าขนหนูมาชุบน้ำเอาน้ำเย็นเทลงให้ เย็นไหมลูก อากาศร้อน ใช้พัดลมไอ้ตัวนี้เปิดเมื่อคืนนี้ พักก่อน ร้อนเนี่ยแต่พูดไม่เป็นนะลูก เย็นไหมพ่อเอาน้ำเย็นมาเทลงไว้ให้ อยู่กับพ่อกับแม่หลายวันเลย อีกวันสองวันนั้นต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้ว ร้อนจริงนะครับ ขนาดไม่ได้พาออกไปเที่ยวข้างนอกอะ ถ้าไปเที่ยวข้างนอกยิ่งจะร้อนหนักกว่านี้อีกลูก ทนหน่อย อีกเดือนเดียวพ่อกับแม่ก็พากลับไปอยู่บ้านนอกแล้ว เนาะ